เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับมงกุฎเจ้าหญิงกินได้ค่ะ หวังว่าคงถูกใจหลายๆคนนะคะ และสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ตั้งใจทำเต็มที่เลยค่ะ
Wow.
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูจูนเองนะคะ วันนี้คุณครูก็มีไอเดียเก๋ๆมานำเสนอเช่นเคยค่ะ หลายคนนะคะเรียกร้องมาอยากให้คุณครูทำมงกุฎกินได้นะคะ วันนี้คุณครูก็จัดให้แล้วนะคะ นั่นก็คือการทำมงกุฎเจ้าหญิงกินได้นะคะ จะมีความเก๋ไก๋และสวยงามขนาดไหนก็ต้องมาคอยติดตามชมกันค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยไวท์ช็อกโกแลตค่ะ อันนี้คุณครูหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ corn syrup ค่ะ หรือว่าน้ำเชื่อมข้าวโพดนะคะสำหรับเป็นตัวผสมไวท์ช็อกโกแลตค่ะ สีผสมอาหารแบบเจลนะคะ คุณครูเลือกมาเป็นสีแดงค่ะ เม็ดมุกเกล็ดน้ำตาลนะคะสำหรับที่จะนำมาตกแต่งมงกุฎค่ะ อันนี้คุณครูเลือกมาเป็นสีเงินค่ะ อย่างต่อไปนะคะสำคัญมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ ลายมงกุฎนะคะ ที่คุณครูออกแบบไว้ แล้วก็ไปวาดในคอมพิวเตอร์นะคะปริ้นออกมาก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ค่ะ กระดาษไขนะคะสำหรับเป็นตัวลอกลายค่ะ พายซิลิโคนนะคะ แล้วก็ถ้วยสำหรับใส่ไวท์ช็อกโกแลตค่ะ คัตเตอร์นะคะ แล้วก็สกอตเทปใสด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะหาวัสดุที่สามารถที่จะนำแบบมาติดลงไปได้นะคะ คุณครูก็หาได้มาเป็นกระปุกกาวนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทำการติดแบบกันเลยค่ะ อาจจะใช้เป็นขวดโหลหรือว่ากล่องพลาสติกก็ได้นะคะ เพื่อที่จะนำแบบมาติดค่ะ แต่แนะนำให้เป็นลักษณะที่เป็นทรงกลมนะคะ ก็คุณครูจะติดแบบลงไปค่ะ ใช้สกอตเทปใสติดนะคะ ติดให้แน่นหน่อยก็ดีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อไม่อยู่อะไรเงี้ยค่ะ อ่ะ ก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ พอติดเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นโค้งๆตามลักษณะประมาณนี้เลย ก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ ก็จะโค้งไปตามรูปทรงที่เราได้แปะไว้นะคะ หลังจากนั้นคุณครูก็จะใช้กระดาษไขนะคะ มาปิดลงไปอีกทีนึงค่ะ เพื่อที่เวลาที่เราปั้นตัวไวท์ช็อกอะค่ะ ติดลงไปแล้วเขาก็จะไม่ติดกับกระดาษนะคะ ถ้าเราใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ ก็จะลอกออกมาได้ยากค่ะ เราก็ติดซ้ำไปอีกรอบนึงนะคะโอเค ประมาณนี้นะคะ ก็ยังเห็นลายชัดเจนอยู่นะคะ หลังจากนี้คุณครูก็จะไปทำการละลายไวท์ช็อกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงค่ะ และนี่ก็คือไวท์ช็อกโกแลตที่คุณครูได้ไปทำการละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ปริมาณ เจ็ดสิบ กรัมค่ะ หลังจากนั้นคุณครูจะใส่สีผสมอาหารแบบเจลนะคะ เป็นสีแดงค่ะ ใช้ช้อนตักลงไปได้เลยนะคะ ก็จะใส่ไม่มากนะคะ เพราะว่าต้องการให้เป็นแบบสีไม่ใช่แดงเข้มอะค่ะ สีแดงนิดๆ แล้วก็คนค่ะ นี่นะคะ คนให้เข้ากันนะคะ คอร์นไซรัปหรือว่าน้ำเชื่อมข้าวโพดนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ อันนี้ปริมาณ ยี่สิบ กรัมค่ะ ใช้พายช่วยนะคะ ปาดเขาเอาลงมาให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ไม่ต้องคนนานมากนะคะ เพราะว่าเขาก็จะเริ่มหนืดแล้วอะค่ะ โอเค คนประมาณนี้แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้แรปอาหารนะคะ เมื่อกี้คุณครูลืมแนะนำไป ก็จะมาทำการห่อไวท์ช็อกโกแลตค่ะ กับคอร์นไซรัป ขั้นตอนโดยละเอียดนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ในคลิปที่คุณครูเคยสอนทำดอกกุหลาบกินได้นะคะ กดตัว ไอ ด้านบนนี้ได้เลยค่ะ ลองเข้าไปชมกันนะคะ เป็นขั้นตอนแบบละเอียดเลยค่ะ ใช้กรรไกรตัดให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็แรปเขาติดลงไปเลยค่ะ กดให้แบนๆนะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมๆประมาณนี้ หลังจากนั้นเรานำไปเข้าตู้เย็นค่ะ แล้วเดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงเรามาดูกันนะคะ ไวท์ช็อกนะคะ ที่ได้ผสมกันเรียบร้อย แล้วก็นำออกมาจากตู้เย็นนะคะ คุณครูได้หั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะบีบเขาให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เพื่อที่จะนำมาปั้นนะคะ อันนี้มือล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปั้นได้เลยค่ะ อันนี้พอเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะมาทำการปั้นเป็นเส้นยาวๆนะคะ อาจจะแบบไม่เท่ากันมากก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะนอนแบบลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราตั้งน่าจะลำบากค่ะ วางลงไปเลยค่ะ ชั้นแรกก่อนนะคะ แล้วก็ชั้นต่อไปนะคะ วางลงไป คือจะบอกว่า ละลายเร็วมากนะคะ เมื่อกี้เพิ่งจะออกมาจากตู้เย็นใช่ไหมคะ แป๊บเดียวก็จะแบบเขาก็จะเริ่มคลายตัวแล้วอะค่ะ ดังนั้นเราก็ต้องปั้นให้เร็วนิดนึงนะคะ ปั้นให้เป็นเส้นค่ะ ปั้นให้เป็นเส้นยาวๆนะคะ แล้วก็โค้งไปตามรูปทรงค่ะ ก็กดลงไปให้ติดกับกระดาษเลยนะคะ ต่อไปเราจะมาทำตรงส่วนที่ม้วนตรงนี้นะคะ กดแบน เดี๋ยวคุณครูจะลองยกขึ้นมาให้ดูนะคะ ก็จะได้มาแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเหมือนเขาจะมีเป็นตัว ที่แบบสามารถกดให้ออกมาเป็นเส้นสวยๆได้เลยนะคะ แต่ว่าของคุณครูไม่มีก็ต้องใช้การปั้นเอาค่ะ อันนี้เป็นแบบว่ามงกุฎแฮนด์เมดก็อาจจะ ขนาดไม่เท่ากันบ้างนะคะ อันต่อไปก็จะมาโค้งบริเวณเส้นตรงนี้นะคะ จะแบบดูแบนๆไปหน่อยเดี๋ยว แต่ว่าเดี๋ยวเราสามารถจัดทรงให้เขาแบบตั้งขึ้นมาได้นะ นี่นะคะ ได้มาประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำต่อในส่วนตรงนี้นะคะ โค้งติดลงไปได้เลยค่ะ เราก็จะมาทำส่วนด้านนี้ต่อเลยนะคะ โค้งลงไปเลยค่ะ ทำอีกเส้นหนึ่งนะคะ ตรงด้านนี้ค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่คุณครูได้วางไวท์ช็อกโกแลตลงไปตามรูปทรงของตัวมงกุฎนะคะ เราก็จะมาตกแต่งด้วยเม็ดมุกน้ำตาลนะคะ จะค่อยๆวางลงไปนะคะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ อยากจะใส่ตรงไหนสวยๆก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำส่วนนี้นะคะ ไปเข้าตู้เย็นค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะ ว่าตอนที่เขาเซ็ตตัวแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับมงกุฎเจ้าหญิงกินได้ค่ะ หวังว่าคงถูกใจหลายๆคนนะคะ และสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ตั้งใจทำเต็มที่เลยค่ะ คลิปหน้าคุณครูจะมีไอเดียเจ๋งๆอะไรมานำเสนออีกก็ต้องคอยติดตามกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้คุณครูต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ